สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็อยากจะบอกว่าทุกครั้งที่ขึ้นมาบนเวทีนี้ รู้สึกตื่นเต้นนะครับ เนาะนะครับ ก็ผม Star Master เขมชาติ ศักดิ์สกุลมงคลนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางบริษัทนะครับที่ได้ ให้โอกาสในการที่มาแชร์เรื่องราวนะครับในการทำธุรกิจนะครับ แล้วก็ ในการที่ ทำธุรกิจของ Atomy นะครับในวันนี้ในงาน Success Academy นะครับก็ต้องขอบคุณทางบริษัทด้วยนะครับ ก็ก่อนที่ผมมารู้จักกับ Atomy นะครับก็ผมเองได้ทำงานในองค์กรภาคหน้าเอกชนครับระหว่างประเทศนะครับ ก็หลายๆท่านอาจจะรู้จักในนามของ NGO เนาะ NGO ก็ อ่านเป็นภาษาไทยก็อาจจะไม่ตรงตรงนั้นเนาะนะครับเนาะ NGO นะครับซึ่ง องค์กรนี้เนี่ยก็ได้ช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสทางสังคมนะครับโดยเฉพาะ ผู้หญิงและก็เด็กนะครับประเด็นในเรื่องของ เรื่องสัญชาติด้วยนะครับแล้วก็ตอนที่ทำงานองค์กรนี้อยู่นะครับก็ได้มีโอกาสที่ได้ทำงานร่วมกับทางโครงการของคริสตจักรและก็โครงการของเด็กนะครับ ภายใต้มูลนิธิดรุณาธรหรือว่า Compassion ประเทศไทยนะครับก็ก่อนที่ ผมมารู้จักกับ Atomy นะครับโอเค ตอนผมมารู้จักกับ Atomy ได้ยังไงนะครับก็อยากจะบอกว่าก็คนที่มาแนะนำคนที่ทำให้ผมรู้จัก Atomy ก็ไม่ใช่คนที่ไกลตัวครับ ก็คนที่อยู่ใกล้ๆผมนั่นแหละครับทุกวันเนาะก็คือภรรยาผมเองนะครับซึ่งภรรยาก็ได้ถูกแนะนำจากเพื่อนของเขามาอีกทีหนึ่ง ก็อยากจะบอกว่าตอนที่ภรรยา มาบอกผมว่าอยากจะทำธุรกิจนี้นะครับ ผมเป็นคนแรกนะครับที่แอนตี้ในเรื่องของการทำธุรกิจแบบนี้นะครับซึ่งผมมีความรู้สึกว่า มัน อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีประสบการณ์ที่ไม่ดีแล้วก็บ้านเราในเรื่องของการขายตรงเครือข่ายเนี่ยก็ไม่ค่อยจะดีนักถูกไหมครับ กอบกับที่ผมเองเนาะก็คือทำงานนะครับที่เป็นองค์กรการกุศลนะครับแล้วรู้สึกว่าการที่ภรรยาจะทำธุรกิจแบบนี้ รู้สึกว่ามันขัดกับ การทำงานของผมด้วยผมก็เลยรู้สึกไม่ได้สนับสนุนให้ภรรยาที่จะทำธุรกิจนี้อย่างเต็มที่นะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับผมเองเนาะนะครับก็ไม่สามารถที่ จะห้ามภรรยาที่จะทำธุรกิจนี้ได้นะครับจน วันหนึ่งก็ผมได้มีโอกาสที่ได้ไปประเทศเกาหลีนะครับก็ทางสปอนเซอร์ทางเกาหลีก็ได้ชวนผมกับภรรยาไป ก็ตอนนั้นก็คือได้ไป มีโอกาสได้ไปดูโรงงานนะครับโคมา BNH นะครับแล้วก็ บริษัทอะโทมี่ด้วยแล้วก็มีโอกาสได้เข้าร่วมงาน Success Academy ตอนที่ท่าน Imperial Lee Dok Woo ได้รับตำแหน่ง Imperial Master นะครับก็หลังจากที่ผมนะครับได้กลับมา จากประเทศเกาหลีนะครับ ก็ผมก็ได้มา ศึกษานะครับศึกษาบริษัทอะโทมี่นะครับธุรกิจนี้ มากขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็เฮโมฮิม ที่รู้สึกว่า เนื่องจากว่าผมทำงานหนักมากนะครับไม่ค่อยมีเวลาในพักผ่อนเพราะว่าหลายๆท่านที่ทำงานกับองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะผมทำงานกับองค์กรจากอเมริกาเนี่ยคือเวลามีการประชุมหรือพูดคุยงานเนี่ยเนื่องจากเวลามันต่างกันมากเนี่ยนะครับบางทีเราต้องประชุมเนาะบางทีเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้ผมไม่ค่อยมีเวลาในการพักผ่อนเต็มที่นะครับ เฮโมฮิมตัวนี้ครับก็เป็น ตัวหนึ่งที่มาช่วยเนาะ ถึงแม้ว่าผมไม่ค่อยได้มีเวลาพักผ่อนแต่ว่าเมื่อทานเฮโมฮิมแล้วเนี่ยทำให้ร่างกายผมสดชื่นครับ เนาะนะครับแล้วก็ ผม ก็ได้อย่างที่บอกไปก็คือใช้ผลิตภัณฑ์มากขึ้นนะครับผมตัดสินใจที่มาทำธุรกิจอะโทมี่แบบเต็มเวลา ก็คือตอนนี้ก็คือ5ปีเต็มครับ5ปีเต็ม ผมเห็นโอกาส ในอะโทมี่แล้วก็ผมตัดสินใจมาทำเพราะว่าผมไม่อยากลำบากเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ผมนะครับที่ท่านลำบากมาตลอดชีวิตนะครับ ท่านทำงานหนักมากนะครับในแต่ละวันเนี่ย ท่านจะต้องเดินนะครับเดินทางเดินนะครับไปทำงานที่ทำไร่ทำสวนเนี่ยวันหนึ่งนะครับ ไม่ต่ำกว่า10กิโลนะครับ คือแล้วก็ครอบครัวผมเนี่ยก็คืออยู่ บนดอยนะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนผมเป็นเด็กเนี่ยนะครับ ตอนที่ผมเรียนหนังสือตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงป.6 เนี่ยท่านทราบไหมครับว่า ผมไม่เคยใส่ชุดนักเรียนเป็นของตัวเองเลยนะครับ ชุดนักเรียนที่ผมใส่เนี่ยตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงป.6 เนี่ย คือเป็นชุดนักเรียนที่ผมได้รับบริจาคมานะครับดังนั้น ชื่อ อะไรนะ ชื่อที่ปักอยู่บนเสื้อนักเรียนของผมเนี่ย คือไม่ใช่ชื่อของผมเลย นะครับ ก็เลยรู้สึกว่า คือลำบากมากนะครับ ตอนที่ผม ขึ้นชั้นมัธยมเนี่ยครับม.1 ถึงม.6 เนี่ย ผมจะต้องมาเรียนที่ในเมืองนะครับ แต่โดยเพราะว่าครอบครัวผมยากจนมากเนี่ยนะครับผมจำเป็นจะต้องไปอยู่ที่วัดครับ ผม เรียนม.1 ถึงม.6 เนี่ยผมอาศัยอยู่ที่วัดนะครับอาศัยก้นบาทพระนะครับในการเรียนหนังสือจนจบนะครับก็ต้องแล้วก็ผมไม่มีโอกาสในการที่ใส่เสื้อผ้าดีๆกินดีๆหรือไปเที่ยวนะครับตอนปิดเทอมเพื่อนๆไปเที่ยวกันนะครับแต่ผมไม่มีโอกาสไปเที่ยวครับ เพราะว่า ครอบครัวยากจนมากนะครับ เพราะครอบครัวลำบากนะครับก็เลย ผมก็เลยไม่อยากให้ลูกของผมสองคนนะครับลูกชายผมสองคนเนี่ยคือมาลำบากเหมือนผมนะครับ และผมก็ไม่อยากให้คุณแม่ผมนะครับซึ่งตอนนี้ผมเหลือแค่คุณแม่เนี่ยคือลำบากนะครับเพราะว่าท่านอายุมากแล้วนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในอะโทมี่นะครับสิ่งที่ผมเห็นโอกาสก็คือมันไม่มีค่าสมัคร มันไม่มีการรักษายอดในแต่ละเดือน แล้วมากไปกว่านั้นก็คือสิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจมาทำธุรกิจอะโทมี่จริงๆก็คือว่าเพราะธุรกิจอะโทมี่เป็น global one marketing global one server นะครับอะโทมี่นะครับ ไม่มีการจำกัด ในเรื่องของ ลำดับชั้นนะครับเราสามารถที่จะขยายธุรกิจของเรานะครับไปได้ทั่วโลกซึ่งตอนนี้เนี่ยอะโทมี่เนี่ยได้ขยายไปเกือบทั่วโลกแล้วนะครับถ้าเราเทียบกับธุรกิจอย่างอื่นนะครับ ถ้าเราทำธุรกิจอย่างอื่นเราอยากจะขยายธุรกิจของเรานะครับไปประเทศอื่นๆเนี่ยเราต้องใช้ทุนใช้เงินใช้ทรัพยากรมากมายนะครับแต่อะโทมี่นะครับเราสามารถขยายไปโดยการที่เราใช้ดีเราบอกต่อไปเรื่อยนะครับ ก็ ผมอยากจะบอกว่า ธุรกิจนะครับตอนที่ผมทำธุรกิจอะโทมี่แรกๆนะครับก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายครับ สำหรับการให้ทำธุรกิจครั้งแรกของผมกับภรรยานะครับเพราะเราทั้งคู่เนี่ยเติบโตมาจากการที่ครอบครัวทำอาชีพทำไร่ทำสวนนะครับ พ่อแม่มีรายได้ แค่ครั้งเดียวนะครับจากการทำเกษตรกรรมนะครับดังนั้นเราไม่เคยทำธุรกิจอะไรมาก่อนดังนั้นเนี่ยการที่เรามาทำธุรกิจ อะโทมี่นะครับ สำหรับเราไม่ง่ายเลยครับหลายครั้งที่เราจะต้องเสียน้ำตาครับ หลายครั้งก็มีคำถามกับตัวเองเหมือนกันนะครับก็ผมกับภรรยาก็มานั่งคุยกันเหมือนกันว่าเอ๊ะ ทำไมเราต้องมาทนเราต้องมาอดทนเราต้องมาแบก ความกดดันมากขนาดนี้นะครับ แต่เมื่อทุกครั้งนะครับที่เรานะครับ มารู้สึกท้อหรือว่ารู้สึกหมดกำลังใจเนี่ยเราก็นึกถึงสิ่งที่เราตัดสินใจมาทำอะโทมี่ครับว่าเรามาทำอะโทมี่เพื่ออะไรนะครับเรามีความฝันแล้วก็มีเป้าหมายรวมทั้งไม่ใช่แค่ของเราแต่ ของครอบครัวแล้วก็ของคนที่เรารักเช่นเดียวกันรวมถึง partner ของเรา ที่เรามีพันธสัญญากับเขาในวันที่เราได้ชวนเขามาเราแนะนำอะโทมี่มาว่าเราจะนำเขามา ให้ถึงความสำเร็จให้ได้ เมื่อเรา คิดถึงตรงนั้นปุ๊บนะครับเราก็ทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมมีความฝันอย่างหนึ่งแล้วก็ ที่ผมมี ซึ่งผมเขียนใน Life Scenario ไว้ก็คือว่า อย่างน้อยปีละครั้งเนี่ยผมอยากจะพาลูกๆของผมเนี่ยคือไป ที่ต่างประเทศนะครับภาพนี้นะครับก็ น่าจะ คือภาพนี้นะครับช่วงที่ปิดเทอมเมษาที่ผ่านมานะครับก็ผมก็ได้พาลูกชายผม2คนนะครับก็ได้ไปที่ประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็ได้ไป พักที่ซงลีซานด้วยแล้วก็ได้มีโอกาสไป เข้าร่วมสัมมนาที่นั่นด้วย นะครับก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับลูกชายผม2คนซึ่งผมอยากจะให้เขานะครับรับรู้ว่าพ่อแม่ ของเขาทำอะไรอยู่แล้วก็อยากจะให้เขาสองคนนะครับที่จะรับช่วงต่อในเรื่องของการทำธุรกิจนี้ต่อไปนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับก็ปีที่แล้วนะครับก็ได้มีโอกาสเนาะได้พาทีมงานนะครับไปร่วม มาเลเซีย Success Tour นะครับซึ่งอาจจะย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ ก็คือหลายคนที่เนี่ยครับ ส่วนใหญ่ของ partner ที่ผมพาไปเนี่ยคือเขาขึ้นเครื่องบินครั้งแรกนะครับ แล้วก็ไปต่างประเทศครั้งแรกด้วยก็ต้องขอบคุณทางบริษัทอะโทมี่ประเทศไทยนะครับที่ได้มีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ให้กับพวกเรานะครับรวมถึงต้นปีที่ผ่านมาก็ได้พา partner ไป ที่ Atomy China นะครับก็ได้ไปดูนะครับที่ Atomy ประเทศจีนซึ่ง ช่วงกันยา ที่จะถึงนี้นะครับบริษัทก็จัดโปรโมชั่นที่จะพา partner หรือว่าพาสมาชิก อะโทมี่ประเทศไทยไปที่ประเทศจีนอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็อยากจะให้ไปกันเยอะๆนะครับผมบอกเลยว่า อยากจะให้ไปจริงๆนะครับที่อะโทมี่ประเทศจีนนะครับ แล้วก็ สัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ได้มีโอกาสที่ไปรับรางวัลนะครับก็ไปรับรางวัล ของ อะไรนะครับเรื่องของนักขายตรงดีเด่นนะครับของบริษัทอะโทมี่ที่จัดโดยสมาคมขายตรงประเทศไทยนะครับ ก็ ขอบคุณทางบริษัทนะครับอะโทมี่ประเทศไทย แล้วก็รวมทั้ง upline sponsor รวมถึง partner นะครับว่าความสำเร็จตรงนี้คือมันเกิดจาก ทุกคนที่มีส่วนนะครับในการที่เราทำงานร่วมกันนะครับ ซึ่งความสำเร็จเหล่านี้ครับอยากจะบอกว่า ก็เกิดจากการที่เรามีความฝันแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ และลงมือทำทุกวันนะครับอย่างที่ท่านประธานได้บอกให้เราทำอย่างถี่ถ้วน หรือไม่ก็ทำอย่างบ้าคลั่งครับ ทุกวันนี้นะครับผมกับภรรยานะครับออกไปทำงานนะครับไปเจอนักธุรกิจนะครับไปร่วมทำ home meeting ประชุมทีมงานนะครับพา partner เข้าร่วมสัมมนานะครับเพราะผมเชื่อว่า โดยระบบของอะโทมี่นะครับที่ไม่มีการจำกัดระดับชั้น นะครับทุกคนที่เราบอกต่อนะครับเราอาจจะเจอคนที่อยากจะสำเร็จกว่าเรา นะครับอยากจะมีรายได้มากกว่าเรานะครับหรืออยากจะมีอาจจะมีความฝันและก็เป้าหมายเดียวกันกับเรานะครับซึ่งถ้าเราเจอนะครับคนเหล่านี้นะครับการที่เราจะสำเร็จในอะโทมี่ก็ไม่ได้เป็นที่เรื่องยากเกินไปนะครับอย่างที่ช่วงแรกผมบอกไปนะครับว่า คือผมกับภรรยาเนี่ยเราไม่เคยทำเครือข่ายไม่เคยทำธุรกิจขายตรงมาก่อนเลยนะครับซึ่งหลายๆท่านที่นี่นะครับอาจจะมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำธุรกิจขายตรงมา10 ปี 20 ปีหลายท่าน ทำบริษัทขายตรงมา 10-20 บริษัทนะครับแต่ผมกับภรรยาเราไม่เคยทำธุรกิจแบบนี้มาก่อน แต่เราทั้งสองคนสำเร็จได้เพราะว่าระบบอะโทมี่ครับ ระบบทำให้เราสามารถที่ ประสบความสำเร็จได้นะครับ ดังนั้นเป้าหมายสำหรับผมเองนะครับสำหรับตั้งแต่นี้ต่อไปก็คือว่าผมอยากจะพา partner นะครับให้ประสบความสำเร็จให้เป็น auto sales ให้มากที่สุดนะครับรวมถึงผมเองก็มีเป้าหมายที่นะครับอยากจะขึ้นในตำแหน่งที่สูงขึ้นไปนะครับ โดยการที่เราก็ต้องหา partner ใหม่ๆไม่ใช่แค่ในประเทศไทยรวมถึงเราต้องหา partner ในต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับผมยังยืนยันว่า อะโทมี่นะครับ ไม่ใช่แค่ทางเผื่อเลือกนะครับ แต่เป็นทางรอดจริงๆสำหรับ ท่ามกลางเศรษฐกิจแบบนี้นะครับขอให้เรามีความฝันและก็เป้าหมายเป็นจุดหมายปลายทางของเรานะครับแล้วใช้ระบบนะครับของอะโทมี่ที่เป็นเครื่องมือและพาหนะ แล้วการลงมือทำนะครับ เป็นเชื้อเพลิงที่นำเราไปสู่ จุดหมายปลายทางของเราขอให้ทุกท่านที่อยู่ที่นี่ประสบความสำเร็จแล้วก็ขอพระเจ้าที่จะอวยพรทุกๆท่านนะครับขอบคุณมากครับ